สวีดัส
สวัสดี
วันนี้ทับกบ
พบกับ
รายการซานเล้าเรดิโอวันนี้อยู่กับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับดีเจตั้งและ
เดเจดิม
วันนี้ผมมีเพลงมานำเสนอก็คือเพลงสิฮักเจ้าจนเซาหายใจ ของนักร้องหน้าใหม่อ้อน ภัทรดาดอกสะแบงนะครับขอฝากนักร้องรุ่นใหม่ของทีมงานดอกสะแบงไว้ในอ้อมกอด ใจอีกคนนะครับสาวน้อยหน้ามนแห่งเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
ถึงอ้ายบ่บอก
ก่อนที่จะไปพบตัวอย่างเพลงผมขอถามคุณดีมหน่อยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วก็อะไร
เจ็ดครับผม
หกแล้วก็เช็ดดีครับ ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาแดงครับผม
ปลาข้อครับผมปลาข้อครับผม
มึงบอกแม่กูเท่
เอา ไปจัดรายการเหรอเบอไปใช้ เชิญชมตัวอย่างบทเพลงนี้นะครับ
มือเช็ดน้ำตา เฮาเลิกกันซาคำเว้าของอ้ายหัวใจน้องแตกสลายฆ่าน้องให้ตายสมใจของเจ้า เฮ็ดดีปานใดฮักอ้ายส่ำใดอ้ายยังเลือกเขาถึงฮักสิบ่คือเก่าสิขอฮักเจ้าจนเศร้าหายใจ คำ